อืม ก็แซ่บอยู่เดะล่ะเพี้ยน นม ฮั่นแน่ สิเล่นมุกนมน้าแม่นบ่ มุกมันเก่าไปแล้ว บ่แม่นบ่แม่น อันนี้ขนมบักโล้นขันน็อต เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูเอ้ย
สนใจรับเป็นห้องใดดีครับคุณลูกค้า
ห้องใดว่างแหน่ครับ
ห้องที่ว่างตอนนี้ก็สิเป็นห้องสามสามเก้าครับ
ห้องใดก็จัดมาโลดครับ
โอเคครับ ตอนนี้ทางโรงแรมเราเปิดห้องให้แล้วเด้อครับ
ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกครับ เรื่องเล็กน้อย
ไปเถอะวะเรา บักโล้นขันน็อต ปะปะปะ ไปเลยปะเรา
มึงว่ามันแปลกแปลกบ่วะบักซาลาเปาหมอดีนี่
มันแปลกหม้องใดวะ เขาเจ้าก็มาเช่าห้องซื่อซื่อเดะล่ะซีดาน
ผู้ชายกับผู้ชายมาเช่าห้องนำกัน กูรู้สึกว่าแม่งโคตรเกย์ทะเลทรายเลยไอ้เหี้ย
กูก็ว่ามันแปลกแปลกอยู่เดะวะซีดาน เราไปเบิ่งปะ
ปะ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 ซาลาเปามานี่นี่
โอ้บักขี้เสือกใหญ่เอ้ย
มึงก็พอพอกันกับกูล่ะบักห่ามึง
ซีดาน มึงแอบเอาหูไปฟังดิ มันกินตับกันหรือเปล่าวะ
กูก็อยากรู้คือกันเพื่อน เดี๋ยวกูฟังเอง เดี๋ยวกูบอกเด้อ
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้ว
กูได้ยินเสียงว่าน้ำสิแตกสิแตกอิหยังนี่ล่ะ แต่ที่รู้รู้ตอนนี้ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า ก่อนสิถูกจับได้
กูจำได้อยู่เดะว่ากูติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกห้องอะ
มึงก็เปิดติล่ะบักห่ามึง เราจั่งได้ไขข้อสงสัยว่าซุมหมู่นี้มันบ่ได้เฮ็ดหยังกันอีหลี แล้วก็บ่ได้เล่นอีหลอยตำดากกัน
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้ว
อ้ายบอกแล้วฟันซ่าอย่ามาแข่งกับอ้ายวะ ถูกยิงตั้งว่าสองศูนย์ยังสิสู้อยู่ติ
สู้ตั่วเนาะอ้าย คนเราบ่มีทางยอมแพ้แหม เฮ้ยเพี้ยนเพี้ยน ทำไมสองตัวนั้นมันไปนานจังวะ เราไปตามมันหน่อยไหม กูได้ยินข่าวว่าอยู่ตรงรีสอร์ทว่ะเพี้ยนเพี้ยน
โอ้ มันขนาดนั้นเลยติวะ กูว่าต้องมีหยังแปลกแปลกแน่นอน ฟานเดอร์ซา มึงเอารถใหญ่มาอยู่แม่นบ่
ครับอ้าย เอามาอยู่ เป็นหยังอ้าย
อ้ายว่าเราไปตามหาบักโล้นขันน็อตกับบักเทนขี้เกียจปะ อ้ายว่ามีหยังแปลกแปลกแน่เลย นี่ติวะรีสอร์ทนี่ที่บักโล้นขันน็อตกับบักเทนขี้เกียจอยู่อั่นพนักงานครับจั่งใดวะนั่นหมู่มันหน้าแดงแล้วห่ามึงเอ้ยโอ้ยจักโสเหล่แม่มันหยังกันบุครับ
โอ้ปาดโธ่ ปาดโธ่มึงเฮ็ดลงไปได้จั่งใดวะบักห่ามึงเอ้ยหาเฮ็ดเนาะ
ฟังผมแหน่ครับ เคยเห็นคนสองคนนี้ในภาพนี้บ่ครับ เคยเห็นอยู่เดะครับ อยู่ห้องสามสามเก้า ตามผมมาเลยครับ
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้ว
แม่นเสียงอิหยังวะว่าหั้น สูได้ยินคือกูบ่
ได้ยิน
ได้ยิน
แม่มันนี่ เว้าพร้อมกันเบิดเลยวะ เอาเด้เอากัน เปิดประตูเข้าไปปะเรา สาม สอง หนึ่ง ตัดจบแบบละครไทย หนึ่งร้อยใจต่อ อี พี สาม